สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำดอกบัวที่ร้านนะคะ ดอกบัวที่ร้านนะคะ ตอนนี้จะเป็นดอกบัวฉัตรนะคะ เป็นบัวฉัตรก็คือเป็นบัวหลวงแบบดอกซ้อนๆนะคะ เขาจะเอาไว้ตัดดอกไหว้พระนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกเลยค่ะ มีที่กำลังแทงช่อดอกอยู่หลายกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ อันนี้กำลังแบบเล็กๆเลยนะคะ เป็นบัวที่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ ถ้าเกิดใครมาที่ร้านเนี่ยเรา ยินดีแนะนำนะคะ ยินดีแนะนำวิธีการปลูกการดูแลให้นะคะ แมลงและศัตรูพืชส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น หลักๆของที่ร้านจะเป็นพวกหนอนนะคะ หนอนแล้วก็มี เป็นหอยนะคะ หอยเนี่ยชอบมากินนะคะ แต่ก็จะเป็นหนอนมากกว่า หนอนชอบจะมากินใบเขานะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบางระกำนะคะตำบล บางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะอยู่เส้นถนนสายเอเชียเลยนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาซื้อบัวหลวงซื้อบัวฉัตรได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0989246453 ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ได้ค่ะ AOM AOMachara นะคะ เดี๋ยวจะมี อีกอันนึงเอาให้ดูนะคะ อันนี้ปลูกไว้ไหว้พระนะคะ ไหว้องค์พญานาค นี่เลี้ยงในกระถางนะคะ นี่กำลังออกดอกเลย สวยมากนะคะ นี่อยู่ในกระถางบัวนะคะ นี่จะเป็นบัวหลวงเป็นบัวฉัตรนะคะ บัวฉัตรส่วนอันนี้ นี่เพิ่งเอามาเลี้ยงไว้นะคะ จะเป็นบัวเป็นตระกูลบัวผันบัวเผื่อนนะคะ ถ้าเป็นตระกูลบัวผันบัวเผื่อนเนี่ยจะออกดอกตลอดนะคะ ออกดอกทุกปี โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย